คุณน่าจะแปลกใจว่าทำไมต้องมาที่อยู่ คาปิจารานะครับ พี่จะพามาดูนะครับ อันแรกนะครับโหแม่นฉีดจิตชีด ได้สอนเริ่มมีลวดลายมาแล้วนะครับ รอบที่สามโอ้โหสีเล่นจ้าบขึ้น ร่างที่สี่โอ้โหแม่งเข้มขึ้นใหญ่หงอนใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เออรู้สึกหงอนจะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นด้วย มันอัพไปแล้วครับปูนสี่สิบ เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวพี่ ตะลันรอผสมพันธุ์ไอ้อันนี้อยู่นี่ตัวตัวชื่ออะไรวะ โมโนโลโพโซลัสเออ เอามาผสมไฮบริดนะครับจากไทยหาไปตลาดนี่ เรา พาไปตีเพชรกันดีกว่านะครับมีเพชรอะไรใหม่บ้างวะ โอ้ย โหแม่งเพชรบอสบอสสองตัวมาเลย ดีเลสแต่ อัลฟา ศูนย์หก เดี๋ยวเราพาไปตีอันนั้นก่อนดีกว่า ตีไอ้ การ์ด การ์ดไอ้ขี้สัตว์น้ำ ได้เป็นโอ้โหห้าเปอร์เซ็นต์ จีเนอรี่ได้แบบว่า อะไรวะจีเนอรี่วิวัฒน์เอห้าเปอร์เซ็นต์ จีเนอรี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ซูเปอร์แรสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยี่สิบห้าโอ้ ยี่สิบห้า อย่า แล้วดูตัวพี่นะโอ้ พี่เอาตัวนี้ไปได้ครับเพราะ ไหวเลยน้องๆตัวหนึ่ง เปิดก่อนได้เปลี่ยนนะครับจำความพี่ไว้ เบื่อ มีสองตัวสองไหมครับจังวันนี้ ไม่ไม่ชาร์จด้วยชาร์จหนึ่งชาร์จด้วย เหลี่ยม แพทมันเหลี่ยม มีสามตัวสามไหม มันไม่ตบอีกมันเก็บไว้ทำทำมะเขือแต่วะ ไม่ตบเปิดก่อนก็ได้น้อง เรียบร้อย โอ้โหมีสี่ตบสี่ไหมจะวันนี้มีสี่ตบสี่ไหม ดูจะมีสี่ตบสามเลย มีสี่ตบสี่จริงด้วย เรียบร้อย ดีโลไทยทองไทยทังเอ๊ะไทยทังไอ้เขียดลิ้นพัน เหยียบแม่ง ดีไปสามครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ยีโพไทยไทยถัง อ่านว่าอ่านว่าอะไรวะ มัน เดี๋ยวแม่งเพี้ยนหมด โอ้เรียบร้อย มีห้าตบห้านะครับจังหวะนี้หวานเจี๊ยบ เอาแล้วครับ ยังยังยังเอาแล้วครับจะจบไปแล้วนะครับรอบแรก ไปก่อนดีครับ รอบที่สอง เดี๋ยวรอบที่สองเนี่ย เริ่มมีตึงมาวะ เริ่มมีตึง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 มือตึงมือตึงปิ๊ดตึงปิ๊ด น่าจะไหวอยู่เนาะ ตบสองไหมเนี่ย ไม่จบไปด้วย ดีสามตบสามไหมเนี่ย ไม่จบไปด้วย มีสี่จบสี่ไหมมีสี่จบสี่ไหม แอร์มันจะรู้อะไร อ่าไม่รู้เลย ดีมันแพ้ไม่เหลี่ยม ตอนแรกจะพูดว่าแพ้เหรียญ แม่ง นี่หลายใจจริงนะ เรียบร้อยไปน้องครับ โอ้นะครับ โปโปลิโดซอครับโอ้แม่ง ซัดไปเลย ซัดมาซ้ำกลับแล้ว มีโหตบคมไหมมีโหตบคมไหมเบบี เบบีเอาเบบีจ๋าตบกดจริงอยู่งับเข้าไป จระเข้นะซ่อนงับคุงงับโอ้ย อ่านเจี๊ยบ สี่สาม แล้วสี่ หนึ่ง อืมเรียบร้อย ตบแปะไปดีครับจังหวะนี้ จะเหลือว่าทำทำมันคืออะไรครับงาม หวานเจี๊ยบจบไปแล้วครับรอบสองเปล่าวะ ไปกันต่อครับรอบสาม ไอ้ย่านี่เนี่ยนี่นี่เล่นตึงนะไอ้ ไอ้นี่เล่นตึงนะ ตึงๆแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอัพเก็บเพชร เดี๋ยววะ อัพแม่งสิบ มาเวลสิบสองตัว อย่าว่าเวลสิบแม่งมันโดนซาร์อยู่ โอ้มันชาร์จสองตัวเลยเว้ย แม่ง โอ้ยี่สิบสอง เสียงเสียงเชี่ยแล้ววะ ไม่รู้ว่ามันได้ยินเสียงเข้าไหมเมื่อกี้แม่งเสียงเชี่ยอะไรไม่รู้ ไหวไหม อืม สีเป็นหนึ่งครับ เอาละครับ มีสองตัวสองไหมครับวันนี้ มีสี่กับสี่ไหมครับ กันด้วย มีห้ากับห้านี่กูเรียบร้อย ไม่จบซะด้วย จะเลี้ยงเหรอ จบห้าก่อนดีกว่า กลับไปครับน้องเบา โอ้โหจบเจ็ด งาม เรียบร้อย มาครับ ชี้ชี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้มาเลือกมาอย่างเดียว จะลัว ไปซะ โปโซสุครับ มาแล้ว มีสี่จบสี่ไหม มีสี่จบสาม ไม่รอดแล้ว จบห้าไปเลยครับจบวันนี้ อ๋อครับเรียบร้อย จบไปแล้วนะครับรอบที่สาม เรามาลุ้นเพชรกันดีกว่านะครับ จะได้เป็นตัว อะไร โอ้อะไรทองทนอ่ะ อ๋อ ได้ตุ๊กเก้เลยตุ๊กเก้ กูกี้เลยนี่หว่าตัวกูมีหรือเปล่าวะใช่ป่าวะ